และคุณผู้ฟังยังอยู่กับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรันในช่วงโลกสีเขียวค่ะกับรายการสบายๆนะคะคุณผู้ฟังคะช่วงโลกสีเขียวนี้เราได้รับความร่วมมือจากทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะคะในการสร้างสรรค์ ช่วงนี้เพื่อที่จะทำให้เรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีๆเพื่อที่เราจะมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจอย่างยั่งยืนนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของฉลากข้อมูลสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์ซึ่งถ้าท่านเป็นผู้บริโภคอ่ะท่านคงจะเห็นนะคะว่าเดี๋ยวนี้มันมีฉลากเยอะแยะมากมายเลยที่เราคุ้นกันตั้งแต่สมัยที่ออกมาเป็นฉลากใหม่ๆก็ฉลากเบอร์ห้านะหลังๆมันจะมีมีฉลากอื่นๆที่มันเป็นรูปเขียวๆประมาณว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้แต่บางทีเราก็เรียกชื่อไม่ถูกแต่เรารู้แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าฉลากพวกเนี้ยมีหลายๆตัวแต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของฉลากข้อมูลสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์มันมีความสำคัญยังไงและคุณในฐานะที่เป็นผู้บริโภคที่จะไปซื้อผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยคุณได้ประโยชน์ยังไงนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักวิจัยงานรับรองฉลากของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยคุณเอรินเงาภู่ทองอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะคือฉลากมีเยอะมากแต่เอาเอาคำนี้ก่อนเลยเพราะว่ามันเป็นตัวย่อตัวย่อภาษาอังกฤษใช้คำว่า อี พี ดี แต่ความหมายของมันคือคำว่าฉลากข้อมูลสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นอยากให้อธิบายคำจำกัดความของไอ้ตัวฉลากข้อมูลสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์สักหน่อยค่ะว่าคืออะไรยังไงคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็สำหรับ อ่า อี พี ดี นะคะ หรือว่าฉลากข้อมูลสิ่งแวดล้อม เราเรียกกันว่า Environmental Product Declaration นะคะ ก็ฉลากตัวนี้ค่ะ ก็เป็นฉลากสิ่งแวดล้อมประเภทที่สามนะคะ ที่บ่งบอกถึงผลกระทบของผลิตภัณฑ์ต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีการแสดงข้อมูลรวมนะคะ โดยใช้หลักการเนี่ย การประเมินผลกระทบตลอดวัฏจักรชีวิต อ่า ของสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกว่า อ่า แอล ซี เอ เข้ามาเป็น อ่า เครื่องมือในการประเมินนะคะ โดยที่เนี้ย อ่า ฉลากตัวเนี้ย มันจะประเมินอะไรบ้าง มันจะ อ่า กระบวน ตั้งแต่กระบวนการได้มาของวัตถุดิบ กระบวนการผลิต การขนส่งสินค้า การใช้งาน แล้วก็การจัดการซากของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือพูดง่ายๆเลยว่า อ่า ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ เราก็จะ อ่า ประเมินออกมาเป็นผลกระทบ โดย อ่า ฉลากตัวนี้จะแสดงผลกระทบในรูปแบบใดบ้าง ก็จะเกิดผลกระทบในรูปแบบของด้าน เกิดฝนกรดเนาะ ซึ่งจะแสดงในเชิงของตัวเลข ซึ่งจะแตกต่างกับฉลาก อ่า ประเภทอื่นๆนะคะ ที่จะแค่บ่งบอกว่า อ่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไหมหรือว่าไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแต่ฉลากตัวนี้ค่ะจะมีตัวเลขให้ผู้บริโภคเนี่ยค่ะได้เห็นได้ทราบว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นมิตรเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ คือตัวเนี้ยเป็นชื่อฉลากเลยหรือเปล่าคะ คำว่าฉลากสิ่งแวดล้อมสำคัญ ไอ้ตัวฉลากสิ่งแวดล้อม ข้อมูลสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์เนี่ย
ของ
คือชื่อฉลากหนึ่งฉลากเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะสำหรับตัวนี้เป็นชื่อของฉลากเลยค่ะ
คือเหมือนอย่างฉลากเขียวที่ ที่ดิฉันเกริ่นนำกันไปตอนต้นรายการว่า คือถ้าเห็นอะไรเขียวๆเนี่ยแสดงว่า เอ้ย มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อันนี้อันเดียวกันไหมคะ ถูกไหมคะ มันเป็นประเภทประเภทของ
ใช่
ของการที่จะเอามาบ่งชี้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่มันจะแยกย่อยในรายละเอียดที่แตกต่างกัน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยตัวฉลากอะค่ะจริงๆแล้วประเภทของฉลากมันก็จะมีทั้งหมดสามประเภทอะค่ะก็ตัวประเภทแรกอะค่ะก็ที่เป็นที่เรารู้จักกันดีเลยค่ะก็คือในนามก็คือฉลากเขียวเนาะเขาเรียกว่าเป็นฉลากสิ่งแวดล้อมประเภทที่หนึ่งส่วนประเภทที่สองอะค่ะก็เป็นฉลากที่ผู้ผลิตหรือว่าผู้จัดจำหน่ายผู้บริโภคอ่าผู้ส่งออกเนี่ยเขาประเมินสิ่งแวดล้อมของเขาเองส่วนอันเนี้ยค่ะฉลาก
ค่ะ
อี พี ดี ค่ะก็คือเป็นฉลากประเภทที่สามนะคะที่บ่งบอกผลกระทบค่ะก็มันจะแตกต่างกันในเรื่องของตัวประเภทของฉลาก
อ๋อ อ๋อค่ะ คือคน คนบริโภคบางทีฟังแล้วก็งงๆเนาะ รู้แต่ว่า อ้อ มันเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม แต่ว่าใน ในการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย คือแยกออกมาให้เห็นชัดๆว่าคน คนส่งออกประเมินเองเป็นยังไง ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
คือมันไม่สามารถเบ็ดเสร็จไปอยู่ในฉลากเดียวกันได้ เพราะว่าการทำงานมันคนละขั้นตอนกัน กระบวนการมันแตกต่างกัน ถูกต้องไหมคะ ก็เลยแยกเลยแยกประเภทออกมาเป็นฉลากให้
ใช่ค่ะ
ให้มันชัดเจนนะ แต่อันนี้ อันนี้คือเรื่องของแยกเพื่อสะดวกในการทำงาน แต่ในฐานะของผู้บริโภคเนี่ย บางทีเราก็อาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ แต่การมีฉลากหลายๆตัวเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับเป็นตราประทับอะคุณผู้ฟังว่า เฮ้ย มันดีนะ <chuckles> ผลิตภัณฑ์เนี้ยมันดี มันต้องดี มันถึงได้ฉลากอันนี้มา แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าใจในรายละเอียด เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาขยายความกันว่าเจ้าฉลากข้อมูลสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์เนี่ย คือมันดีต่อผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคยังไงคะ อืม
ค่ะสำหรับอ่าไอ้แวดล้อมของผลิตภัณฑ์นะคะมันดีต่อผู้ผลิตและผู้บริบริโภคยังไงเนาะก็อาจจะขอเล่าก่อนเอ้ยย้อนกลับไปนิดนึงเนาะว่าจริงๆแล้วตัวฉลากเนี่ยก่อนที่จะพูดถึงว่าฉลากสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญอย่างไรค่ะอยากให้ทราบก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วอ่าฉลากสิ่งแวดล้อมพวกเนี้ยมันก็มีที่มาจากการที่เรามีความตระหนักในเรื่องของภาวะผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะอ่าเพิ่มมากขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติหรือว่าทางด้านโลกร้อนก็มีองค์กร ก่อตั้งขึ้นมาที่จะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาข้อกำหนดหลักเกณฑ์มาตรฐานต่างๆนะคะ ที่บ่งบอกว่าผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจับต้องได้มันดีหรือไม่ดียังไงมีปริมาณเท่าไหร่นะคะ ที่เป็นผลกระทบเกิดขึ้น ทีนี้นะคะ ก็ไอตัวฉลากเนี้ย ที่เกิดอ่าที่ อ่าต่อผู้บริไอเขาเรียกว่าความสำคัญต่อผู้บริโภคค่ะ ก็ตัวผู้บริโภคเองอะค่ะ ก็จะได้รับทราบส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ ทราบว่าไอตัวผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้อยู่อะค่ะ มีผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมมากน้อยเพียงใด ทราบถึงข้อมูลรายละเอียดที่ครบถ้วนชัดเจนตรวจสอบได้ให้ผู้บริโภคอะค่ะ ช่วยตัดสินใจในการซื้อสินค้าเนาะก็สามารถเปรียบเทียบได้กับ ผลิตภัณฑ์ในแบบเดียวกันนะคะ ว่าตัวนี้มีฉลากเกิดผลกระทบเท่าไหร่กับอีกตัวนึงที่ไม่มีฉลากเนาะเราก็ไม่สามารถทราบได้เลยว่ามันมีผลกระทบเท่าไหร่นะคะ
อืม
ส่วนทางผู้ผลิตอะค่ะที่ได้จัดทำฉลากนี้ไปแล้วนะคะ ก็เขาจะเห็นอย่างที่กล่าวไปเนาะมันจะเป็นทั้งหมดห้าขั้นตอนของการประเมินก็จะเห็นแล้วว่าตัวบริษัทเองนะคะในองค์กรที่เขาผลิตสินค้าเนี่ยเขาเกิด มีการปลดปล่อยตัว ผลกระทบทางในส่วนไหนด้านไหนนะคะเขาก็สามารถนำไปปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต แล้วก็ลดใช้การวัตถุดิบลดต้นทุนที่เกิดจากการใช้ทรัพยากร ได้นะคะ นอกจากแล้วก็ยังเป็นในส่วนของที่ช่วยในเป็นกลยุทธ์ทางด้านการตลาดได้ด้วยอีกค่ะ
มันได้หมดทุกผลิตภัณฑ์เลยหรือเปล่าคะในการที่เราจะประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมซึ่งซึ่งมันตีความไปถึงวงจรของผลิตภัณฑ์ตอนตอนที่มันหมดอายุอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้หมดทุกผลิตภัณฑ์เราอ่าประเมินไปถึงจนขั้นว่าเราใช้งานเสร็จแล้วค่ะ เอาไป
เอาไปทิ้งยังไง
จัดการเขาเรียกว่ากำจัดซากเอาไปทิ้งเนี่ยไอ้ตันที่เราไปทิ้งอะค่ะ
เออ
ก็เกิดผลกระทบยังไง ก็จะประเมินได้ครบครบลูปวงจรเลยค่ะ
เอาให้เห็นภาพเนาะเพราะในในเมื่อบอกบอกว่ามันได้กับทุกๆผลิตภัณฑ์ลองยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์มาให้ดูสักชิ้นหนึ่งดีไหมคะว่าเวลาขอมาเนี่ยคำว่าผลกระทบของสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์เนี้ยมันหมายรวมถึงอะไรยังไงบ้างเอาง่ายๆเอาเป็นอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้อะเครื่องคอมพิวเตอร์อะเนี่ยเป็นยังไงคะ
อ่าถ้าอย่างสมมติเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ก็สำหรับขั้นตอนแรกเนาะก็จะเรียกว่าการได้มาของวัตถุดิบ ก่อนที่เราจะอ่าได้ผลิตคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็อาจจะต้องมีจอ แผงวงจรมา ในส่วนนี้ค่ะ เราก็จะประเมินว่า แอล ซี ดี มาเนี่ยเกิดผลกระทบเท่าไหร่ การที่เราจะได้แผงวงจรมาค่ะ มีผลกระทบทางเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็ไปสู่ในขั้นตอนของการผลิต ในการผลิตก็จะมีเรื่อง ใช้ไฟฟ้าใช้สารเคมีต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็จะประเมินอีกว่าไอ้ขั้นตอน อ่า ตัวคอมพิวเตอร์อะค่ะ เกิดผลกระทบเท่าไหร่ เกิดผลกระทบด้านใดเกิดขึ้น
เออเอา
พอมาถึง
เดี๋ยวเอา เอาตรงนี้ก่อน
อ่า
ขอเอา เอาตรงนี้ก่อน บอกว่าผลกระทบด้านไหน เอาคอมพิวเตอร์ที่บอกว่ามีแผงวงจรจอ L แอล ซี ดี อย่างเงี้ยนะคะ มันมีผลกระทบ มัน ไอ้คำว่าผลกระทบเท่าไหร่นี่คือยังไงคะ อย่างจอ แอล ซี ดีมีผลกระทบเท่าไหร่นี่คืออะไร
อ่า อย่างเช่น ค่ะ อ่า สำหรับ อี พี ดี นะคะ จะประเมินผลกระทบหลายด้าน เช่น ด้าน
คะ
ด้านการเกิดภาวะโลกร้อนนะคะ
อืม
เราก็จะประเมินได้ว่า อ่า ตัวจอ แอล ซี ดี เนี่ยค่ะ ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ ในปริมาณเท่าไหร่ ก็คือจะเป็นตัวเลข เช่น อาจจะก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน อ่า ห้า กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าอย่างเงี้ยค่ะ
หมาย หมายถึงว่าถ้าเราทิ้งตัวนี้หนึ่งชิ้นจะทำให้เกิดโลกร้อนเท่าไหร่เหรอคะ หรือความ ความหมายของตอนทิ้งเหรอ หรือว่าการเกิดของผลิตภัณฑ์
อ่ะ ตัว แอล พี ดี อะค่ะ เอ้ยตัว
ค่ะ
ตัว
อันนี้ อันนี้เอาจอก่อนนะ เอาตัวเอาจอก่อน เอาจอมันก่อนอ่ะ
ค่ะ ตัว ตัวจอที่เราได้มา หมายความว่าที่จอที่เราได้มาค่ะ ที่เขาไปผลิตจอมาให้เราอะค่ะ
กว่าจะผลิตตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ย
เกิด ใช่ใช่ค่ะ
ขั้นตอน กว่าที่จะได้จอขึ้นมาเนี่ย
กว่าที่จะได้จอขึ้นมาใช่
เรามีการเกิดภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่ง ซึ่งอันนี้มันเป็นกระบวนการทางวิชาการเราไม่ต้องรู้มันเนาะ อ่า แต่ว่าเขาเขาคิดค่าออกมาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลิตจอ แอล ซี ดี หนึ่งจอ มีผลต่อสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง
ค่ะ
ออกมาเป็นค่าตัวเลขอ่า
ใช่ค่ะ
โอเค อ๋อ อันนี้ อันนี้คือหนึ่งตัว แล้วค่าตัวเลขนี้ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งมากแปลว่ายิ่งไม่ดีถูกไหมคะ ต้องน้อยถึงจะดีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องน้อยถึงจะดี
อ่า แล้ว อ่า แล้วคราวนี้พอแผงวงจรก็เหมือนกัน แผงวงจรกว่าจะได้แผงวงจร หนึ่งแผงวงจรขึ้นมา คุณทำให้เกิดภาวะอะไรต่อสิ่งแวดล้อมบ้าง มันก็จะออกมาเป็นค่าขึ้นมา อ่า อีกค่าหนึ่งอ๋อ
ค่ะ
แล้วก็เอาส่วนประกอบต่างๆเหล่านี้ ทุกๆส่วนของ ของคอมพิวเตอร์ มา มาคิดเบ็ดเสร็จเป็นองค์รวมว่ามันคือผลกระทบตอนที่เกิดคอมพิวเตอร์หนึ่งชุดทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้เท่าไหร่ อันนี้คือนี่แค่ นี่แค่ปัจจัยเดียวนะ ยังมีอีกหลายๆปัจจัยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออันที่หนึ่ง อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติจะวัด วัด วัดทางปัจจัยอื่น อย่างเช่นนอกเหนือจากโลกร้อนแล้วมีอะไรอีกคะ
อ่ะ นอกจากโลกร้อนก็จะเป็นเรื่องการเกิดภาวะฝนกรดอย่างเงี้ยค่ะ
คือยังไงอะ
หรือว่าการ อ่า การเกิดภาวะฝนกรด เอ่อ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า อ่า acidification เหมือนว่า อ่า ในพื้นที่นั้นนะคะ เกิดฝนกรดก็คือฝนที่เป็นพิษอะค่ะ
อืม ก็คือยิ่งมี ยิ่งมีการปลดปล่อยอะไรที่มันไม่ ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อม เวลาฝนตกออกมา ฝนตกมันก็เลยมีสารพิษปนมาด้วย เป็นฝนพิษ ประมาณนั้น
ค่ะ
อา อา ๆ ๆ ๆ พอเข้าใจได้อยู่ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
อัน แล้วมันก็จะมีอีกหลาย ๆ ตัวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม นี่แค่ แค่การเกิดผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะ อันที่ หนึ่ง พอ
ใช่ค่ะ
พอต่อไปก็คือขั้นตอนของการใช้ไหม ขั้นตอนระหว่าง
ก็เป็นการพะ อันนี้ อ่า การใช้งาน ใช่ค่ะในการใช้งานคอมพิวเตอร์เราก็ใช้ไฟฟ้าถูกไหมคะ
อา ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปคิดด้วยว่าใน อ่า สมมุติว่าเราให้อายุการใช้งานคอมพิวเตอร์ ห้า ปีเนี่ย เราใช้ไฟฟ้าไปเท่าไหร่
อืม
มันก็จะเกิดผลกระทบจากการใช้ไฟฟ้าเช่นกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ คือเกิดผลิตภัณฑ์มีผลกระทบอะไรต่อสิ่งแวดล้อมบ้าง กว่าจะสร้างขึ้นมาแต่ละชิ้น แต่ละชิ้นเนี่ย เขามีค่าออกมา ระหว่างที่ใช้ตัวผลิตภัณฑ์นั้น ไม่ว่าคุณจะใช้ด้วยวิธีใดก็ตาม ใช้กลางแจ้ง ใช้ในออฟฟิศ เปิดแอร์ เสียบปลั๊ก ใช้พลังงาน แล้วก็มันมีปลดปล่อยอะไรขึ้นมาบ้าง อย่างเงี้ย คือเขาคิดออกมาได้หมด มีผลต่อ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อม ตีออกมาเป็นค่าตัวเลขได้อีก หนึ่งหนึ่งค่า
ใช่ค่ะ
อา อันนี้คือระหว่างการใช้งาน
ค่ะ
คราวนี้พอมันหมดอายุการใช้งานปุ๊บ
ค่ะ
จะทิ้งมัน อา ใช่
ใช่ค่ะ จะทิ้งมัน อย่างเช่น สมมุติคอมพิวเตอร์ ว่าเราเอาไปทิ้งฝังกลบ อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ หรือว่าเอาไปเผา
ค่ะ
อ่า ถ้าเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์ อย่างงี้ เอาไปเผา อย่างเงี้ยค่ะ ในขั้นตอนการเผาเนี่ย มันก็จะเกิดผลกระทบเกิดขึ้นอีก มีการปล่อยค่า Emission ต่าง ๆ เกิดขึ้น
ค่ะ
เราก็จะตีเป็นตัวเลขออกมาเช่นกันน่ะค่ะ
อืม ซึ่งพอได้ตัวเลขต่าง ๆ ออกมาแบบเนี้ย คือประชาชนเวลาเขาจะต้องสังเกต ก็ต้องสังเกตว่ายิ่งตัวเลขยิ่งน้อยจะดี ถูกไหมคะ เวลาจะซื้อ
ใช่ค่ะ
เอ่อ เหมือน เหมือนประหยัด เอ่อ พลังงาน เราก็เอาเบอร์ ห้า ใช่ไหม หรือฉลากเขียว
ค่ะ
อ่า แล้วก็อันนี้พอ พอดูตัวนี้มันมีค่าเป็นตัวเลขออกมาเป็นค่าเฉลี่ยของผลิตภัณฑ์รวมเลยใช่ไหมคะ ทั้งก่อน ทั้งใช้ แล้วก็ทั้งหลัง อันนี้มัน มันได้ค่าเดียวออกมาไหม หรือว่ามันแยกแยกเป็นสามค่า
อ่ามันมันแยแยกค่า แยกค่าในแต่ละขั้นตอนค่ะ
อ๋อแยกค่าในแต่ละขั้นตอนด้วย ก็ดูตัวเลขเอา ถ้า ถ้าเรา
ค่ะ
ถ้าเราประสงค์ว่าจะช่วยสิ่งแวดล้อม ตัวเลขยิ่งน้อย ยิ่ง ยิ่งทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นกระทบได้น้อย อะ อันนี้คือ
ค่ะ
คือลักษณะที่เห็นได้ชัด อา พอ พอพูดให้เห็นภาพ หรือลักษณะของพวกแบตเตอรี่มือถือ อา อย่างเงี้ย แบตเตอรี่มือถือนี่ตัวปล่อย ตัวปล่อย ส มลพิษได้เหมือนกันเนาะตอนเวลาทิ้ง อันนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะมีขั้นตอนตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดขึ้นเป็นตัวผลิตภัณฑ์ต้องมีเหมือนกัน ก็คือมีวงจร มีอะไรพวกเนี้ย
ใช่ มีสารเคมีที่เอามาใช้ต่าง
คุณคุณส อา
ๆ
พวกเนี้ยมัน มัน มันทำให้เกิด มลพิษหรือเกิดผลต่อสิ่งแวดล้อมในเรื่องไหนบ้างก็ตีออกมาเป็นค่า แล้วก็อายุของแบตเตอรี่มาสมมุติว่ามันห้าปีเนาะอ่ะก็ในระหว่าง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงห้า ปีค่ามันก็ไม่เหมือนกันเนาะเขาก็จะเอามาเฉลี่ยกันในแต่ละปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สาม สี่ ห้าแล้วก็ออกมาได้ค่าระหว่างการใช้ว่ามันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไงแล้วก็ตอนจะทิ้งอ่าก็ได้ค่ามาอีกค่าหนึ่งคือเมื่อคุณจะกำจัดแล้วมันมีผลต่อสิ่งแวดล้อมยังไงทุกอย่างมันจะเป็นกระบวนการตามวงจรของการเกิดจนสิ้นสุดการใช้ผลิตภัณฑ์นั้น
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะถูกต้อง
อ๋อค่ะแล้วปัจจุบันเนี้ยอุตสาหกรรมไหนที่เขาสนใจขอการรับรองตัวฉลากนี้บ้างอะคะ
ค่ะ ก็สำหรับปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมที่ที่มาแรงเลยเนาะที่เป็นอุตสาหกรรมที่สนใจสำหรับในการจัดทำฉลากข้อมูลสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่า อี พี ดี เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ก่อสร้างก็เช่นพวกกลุ่มสีแผ่นยิปซัมฉนวนกันความร้อนเหล็กปูนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากลุ่มอุตสาหกรรมเนี้ยเขาก็จะมีการส่งออกไปทางต่างประเทศด้วยอ่าบางทีค่ะทางต่างประเทศเนี่ยกว่าจะรับเข้าประเทศเขาเนาะเขาก็อยากทราบว่าไอ้ผลิตภัณฑ์เนี้ยมันก่อให้เกิดผลกระทบเท่าไหร่ด้านใดบ้างอ่าเป็นข้อมูลแล้วก็นอกจากนี้นะคะกลุ่มอุตสาหกรรมเนี้ยไอ้ตัวฉลาก อี พี ดี ค่ะมันอ่าไปมีส่วนในเรื่องของคะแนนอาคารระบบไอ้ระบบอาคารประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะของทางสหรัฐอเมริกาค่ะหรือที่เรียกว่า ลีด ค่ะได้ด้วยเพิ่มด้วยค่ะ
ค่ะ
เลยทำ
อันค่ะ
ค่ะเลยทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมเนี้ยค่อนข้างจะแบบมีความสนใจในการขอทางฉลากทาง อี พี ดี มากที่สุดอะค่ะ
อืมค่ะนั่นหมายความว่าการแข่งขันทางการค้าไม่ว่าจะในประเทศก็ดีหรือในต่างประเทศก็ดีเนี่ยการการนำเรื่องของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาเป็นตัวชี้วัดของผลิตภัณฑ์ว่ามีคุณภาพดีหรือไม่ดีเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้มีการตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์นั้นๆถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะเริ่ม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 เข้าใจไปทีละ step นะคุณผู้ฟังคะคราวนี้มันขอยากไหมล่ะถ้าดิฉันเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สักชิ้นหนึ่งจะไปขอขึ้นมาเนี่ยคือมันต้องทำยังไงมีหลักเกณฑ์มีวิธีการยังไงมั่งมันเหมือนฉลากเขียวไหมยังไงเอ่ย
ค่ะก็จริงๆค่ะเราทางหลักเกณฑ์นะคะทางนักวิจัยของทางฝ่ายฉลากเขียวและฉลากสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็พัฒนาศึกษาหลักเกณฑ์เนาะให้เป็นไปตามตัวมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์สองห้า แล้วก็ อี เอ็น หนึ่งห้าแปดศูนย์สี่ นะคะเพื่อที่จะได้อ่าให้ได้เทียบเท่ากับหน่วยงานของต่างประเทศได้นะคะโดยหลักเกณฑ์นะคะเราจะมีการประกาศข้อกำหนดเฉพาะไว้นะคะก็จะคล้ายๆกับตัวของฉลากเขียวเลยค่ะก็ไปดำเนินตามอ่าข้อกำหนดเฉพาะของที่เราประกาศไว้แต่ทางเนี้ยทางบริษัทอะค่ะจะต้องไปมีการติดต่อตัวทางที่ปรึกษาและผู้ทวนสอบเองนะคะเพราะว่าอ่าตัวเนี้ยอ่า จะต้องมีการทวนสอบข้อมูลจากบุคคลภายนอก นะคะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีการใช้ ตัวโปรแกรมในการทวนสอบด้วยพอหลังจากนั้นนะคะ พอทวนสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถยื่นใบสมัครหรือว่าและผลการทดสอบเนี่ยกลับมาให้ยังสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยได้ แต่ว่าหากสนบางบริษัทสนใจต้องการขอการรับรองฉลาก อี พี ดี ก็อาจจะไปศึกษาหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงอัตราค่าธรรมเนียมแล้วก็ขั้นตอน ทางเว็บไซต์สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทิ้งท้ายกันสักนิดนึงค่ะว่าประโยชน์ของเจ้าฉลาก อี พี ดี หรือถ้าเป็นภาษาไทยเราเรียกกันว่าฉลากข้อมูลสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์เนี่ย มันดีตรงไหน และช่วยเราในเรื่องราวของการรักษาสิ่งแวดล้อมตรงนี้อย่างไรเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับประโยชน์ของ อี พี ดี นะคะ ตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นเลยนะคะ ว่ามันทำให้เราเห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น แล้วก็ทราบปริมาณของผลกระทบ ซึ่งจะทำให้เราตระหนักได้ถึงการเลือกใช้สินค้าและบริการนะคะ ก็เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยรักสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่มีใครอยากอยู่ในที่มีแต่ที่ที่มีแต่มลภาวะเนาะ อากาศเสีย น้ำเน่า สุดท้ายแล้วค่ะ ไอ้ผลกระทบเหล่านี้มันก็ย้อนกลับมาหาเรา ถ้าจะให้พูดถึงในเชิงของผู้ผลิตก็อาจจะไกลตัว เพราะฉะนั้นในมุมมองของผู้บริโภคนะคะ เราก็จะสามารถช่วยได้โดยการเริ่มจากการเลือกใช้สินค้าหรือบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าถ้าเราแค่ปรับเปลี่ยนมาเลือก การบริโภคนะคะ มาเลือกการใช้สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันก็จะส่งผลให้เกิดการแข่งขันของภาคการผลิตและอุตสาหกรรมที่ต้องการพัฒนาทางด้านคุณภาพและความใส่ใจทางสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของ ขององค์กรแค่องค์กรเดียวนะ มันเป็นเรื่องของทุกๆคนเลยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง การตัดสินใจในการซื้อของ การตัดสินใจในเรื่องของการค้า ความสัมพันธ์ระดับประเทศ เออ เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมหมด เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถยกระดับผลิตภัณฑ์ของคุณให้ ให้ทันสมัยหรือว่าให้แข่งขันกับตลาดโลกได้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ที่เราต้องมีการพัฒนากันต่อไป ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณเอริน เงาภู่ทอง นักวิจัยงานรับรองฉลากของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะพักกันสักครู่ค่ะ